ว่ละวดอกุดอกเวที่พุกโผที่จะพาแค่งละดอกุดอกเว่ิตัวายหินเนตทากโซลอมรินอตากระโซตกเอาเวกเวยลอตากงะโซคู่โตเตวิดายาหาธรรมนมใหญ่ไ่ห่วงอายวะเพศหวังใหญ่สุดท้ายบวมเป่งเอาเวนี่มีตากะโซคู่โตเนอเตวดาเลือดตั้มมาปรรมะเวลาจาน่บาหนอจ้เพื่อถกะเตวดาเลือ อ่าพลอตปีนิวิดาเปิด4กว่าไม่เหมือนกันเลยที่ว่าเรืออตาตคืนอคู่ท่อเราว่าปีนิวิดาค่าในเรืออตาตคูย่าหมอมาชนะดาตาย2รอบรออ่าวิธีที่เลยในว่าตาหนีอท่อเลยอว่าตาฮิวดาลาตาดูงอดาตาดูสิเถอะดูราคาได้ดูลาเวอก็คือมีฮอดเนาะอคู่ตามกันลัคกี้บอดเนี่ยปากคู่ปากเกอไปได้กว่าบ้านและมาเจอนี่หรอตากระซอกุลาวิดาเพเตอร์ขีขีโตขีชิฮึ ແວວຄໍຄໍນໍຣີຍຽຊີຍບນິນໍຕາເລບກະເກມປາໂພຄວາຍອາດຍາກາດະອັດຕະຈູຕານາວາມີລໍຕອນນອນນີ້ແລະນາວແລະລາດາດູດໍເສເຄດອັດຕະນີ້ດູຮ້ອຍຕາມຕາຕະເມດດູທໍ່ບາບໍ່ອັນຍໍນໍກໍເນາະກໍແລະ Nó ຍໍນໍ Nó ຍໍນໍແມ່ນປາແຍນນີ້ຈິດດຶຕະເມນແມ່ກູຫນຶ່ງໂຕວະສິ່ງບາເຍອືມຕາຄໍຊໍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊຸມຍາເດວະດາເລີຕາຄໍຊໍນີ້ປາພລາວະດາເລີຕາຊາຫີດພລູ อามีวดาเลอโรงพยาบาลพัทยาปัตมคุณโอวยด่าเลอพัทยานี่หรอหนอเพดอนี่ใหญ่หรอตามโซปากลาเวดานี่หนอเตวิดาเพดานี่เดอความมาเชียวตามูดาคู่อามีเลจิโรสันนุตเล็กหนอเกวิดามูดาคู่เลยบังละมุงเลยชนบุรีกุยเหาเวดาศาตร์ดอฟาวเดชั่นโกเวดามูลนิธิสว่างบริบูนธรรมเมืองพัทยาหนอเลโจเวดาดอตาโปอตาลอเลอร์เกิร์มปอเตวิดาปฟี่ เออตะคาวีบลอนในเดวทาเรตวิดาเลกว่าค <hatten> ือตะมาเจอล่อนี่เรติวิดาโจกกันครับว่าเถอะอะเผอเยชิลุยนี่นี่เดวทาหนอที่ตอนนี้เจนี้พล้นหนึ่งไว้ดาปฏิรมุนนี่เลอะตันคือเนี่ยข้อที่นี้เอ่อเอาเอาปฏิพุ้นน่ะก็ลมมาลูกก็ได้ตายโหดป่ะอะคู่อะตางอ้วยก็โผล่ลงละนี่อะตันก็อ้วยดีจิกละหรือปฏิชื่อว่าอีกเตบอย่าตุยเนี่ยติเอ่อเตียก็เอาวบ้าลอ อืมอา <c oughs> โคตตอนนี้เดอเอาเว้เวได้เลยตั้งใจที่ะเพื่อนนี่เดอคือเทวได้ตามมาเจอมอเอ่อเลยมเลมาเจอวาไใหญที่เจนี่นี่เนาะ้างท่านที่เลยเอาเวจะชกมาหนากันจะที่เมืนกัช่หมเนาะเอออาโคตตอนนี้เดอเลืที่เวได้ตามมาตาจีจานี่นี่วิบล่านี่ตั้งซอกเก๋ไว้ได้เลยเบื้องต้นตรวจสอบพบอายุวัฒเพศเกิดอาการบวมเนาะป้าก่าที่ก่าชายตั้งเนี่ยเว เอออเมดคลอนี่อตัญญูเนาะเฮ็ดตาครบรุ่นเลอจอเพื่อนไก่ซีนหนึ่งเวนาดบสี่เด้เนาะเนาะวิธีเลตะนี่บ่าโคอาตนี่ด่าอเมดมึงหน้าตมึงละบ่าเนาะบ่ทอกตู่ท่อเหนี่ยวท่อเออจะเมินมาตากผีตากมาตากเกเกเก็บลื้อได้ชากะเกดมิบ่าอตนี่เหลือเกิดเอ่อกะหวกวกกึกลาโฮอะโคนี่เดป้าป้ามาเก็บเบ้ากอกกะเกเกเด้เวเอออะป้า เออโฉดตี่ไว้ได้เหนือนวิบราเนอร์บ่าวกูวลัยดาทาโพตบี้วิบราเนอร์บ่าวเกรก็เตกวิบราซีตะบุนี่บ่เออวัตตุดาเซก็เตะติจิบาเตวดากับบ่าววลัยดาเพ่ญี่ปุ่นนี่วิบราเนอร์บ่าวมาโตเตกกุอ่าอัมซีโพตบุนี่นี่เหรออะตันแท้ตอนน่ะปฏินี่บ่เจกไปเด้อล่ะเดี๋ยวด้านขึ้นด้านอดโนบะซีเด้ออดโกเลยช่วยเราไว้หน้าโพสาแจเลยพี่อย่าบเนาะเออเกนอตะกอตะเก มว่นเร่งาเจจตาอโค่จ um, anyway. so ิรสักนุดเล็กนี่เดินเอาเวทดาจิตใจอีทด้ไปฮิปบลบเกาวปาผูดีผู้ต้าปะตู้สัตาบ่ติาแล้วผู้ี้นเร่อไปฮิปบล็อกปะอย่าบ่มอเออเลยต้อเป้าดตาชุตาหนาจิตใจดุิน้ะตัวเมตตาหนาลำบ้าบางาานังเราตัวใหญ่จ้มีปผู้ตาลำบ้าแล้วจบการนเยอะชิเลี่ยแต่นี่อโค่จะรอแต่วดาเวนีไม่ได้ตาชุตาหนาแล้วอากาศมาน้วมา เราเลยช่วยหนึ่งตีหนึ่งไว้ได้อ่าดีแตนน์น,นาไว้ด้ลาตาก้พวท,โทโูท่ววอนี่อืมอาคนดี่เจเทวดาจะคือเลสึช่วยเนือบบานี้โชโม,ม,มเมทีเทวดาเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกเนื่องจากมันบวมเทวดาเริ่เป็นเลบมาจียบ้าน่างนี้อเอาเวอิตเมป่โโตาตัวโูกกระเด่อแกระะเวลาปุกนวนปมาเจีบบ้านแะ่บอรุกลีเอาอดอตาจุต้าน่ะจะขาขอใจนี่หรออ่าเทวดาลาเมงคือนาวดากระตดดทอง เออผมโปไม่กี่ใจจะได้อเธอเดอะอัตุท้อดุรเวไนตุท้ออัหยดรนี่ยตัวเนี่ยเดอเกท้อเวไนย์เดียวกันุท้อลิงหยดเรากันเชื่อตัวตีบ้าเอาไว้นี้เตยไวยได้เลยอ่าอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับวัยรุ่นหรือประชาชนที่มีความเชื่อผิดๆเนาะเตยไวยได้เลยไปให้บอลล็อกเกจีวดาต้าทีโลมาโลเลือดอ่าบกความที่สภาพโง่เลยตัวเบาตัตาจูตานหนัและอากหมู่กับแม่ใจใจดีนี่หรอ ตาก็สกวยไ่ได้ตไหนี่หลอตาใครตาโนี่ดูปัดดูพลาวไ่้างหนอมอาตาเดียามาสาจเลยไม่ไม่เป็ิเลยามาเทวได้ตะโบวีนี่ดูอาวนี่ดูปดูลอขาไมได้หนอโอเคยัเด้อเอาไว้นี่อากาี๋ันนี้ตอนนี่เตนี่อุดรตาชูตานะอามีอามโยลเดตาจูตานะงจนี่เดี๋ยิงชมตาเลยจะไม่ตาชูตานะเลยอบ้าไปหนอ นอกคนในญาติโมนี ų, ่เลยยิช่มนาคือว่ามาเหลืออาหารตบหมดนี่ญาติกับป้ายิหมอหน้ามาชนะญาตินี่เลยหลอตู้ตัวกุ้นค้านยิยิช่มนากว่าเหลืออ่าพลในชวินในร่างกายมีปอยละวาทนะอู้เหลือทางที่จักหลุดคานนี่หรอยช่มแล้วกูจะดีอ่าตับยู่ตู้บ่าเนาะตับยู่เหลือบ่าคันเรามีคนทักินขาหรอดว่าหน้าผมอุตะกะว่ามึงอ่ามื้อมื้อนี้ยิช่มนาลูดเหลือน่ะมาฮูเกขอยิช่มมุ่นจานนี่หมอโอเคเทรลนกูนะเว้ยตับเหลือ